ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ วี อาร์ MD KKU Podcast นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ดำเนินรายการโดยดิฉันพยาบาลวิชาชีพสุธีรายาทองชัยนะคะ พยาบาลผู้จัดการรายการผู้ป่วยเด็กโรคหัวใจงานการพยาบาลกุมารเวชกรรมนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราก็จะมาแบ่งปันพูดคุยกันนะคะ ถึงเรียกว่าเป็นคุยกันในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีที่มีต่อตัวเองสำคัญอย่างไรนะคะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งผู้ร่วมรายการของเราวันนี้นะคะ ก็เป็นพยาบาลนะคะ จากห้องตรวจจิตเวชนะคะ ขอให้พี่อ๋อยแนะนำตัวค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ชื่อนิตยาจรัสแสงนะคะ เป็นพยาบาลชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติงานอยู่ที่ห้องตรวจจิตเวชนะคะ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่ะ
ค่ะ พี่อ๋อยคะ วันนี้เราจะมาชวนคิดชวนคุยนะคะ ก็กุ้งเองก็เห็นหัวข้อแล้วรู้สึกเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ อยากฟังเหมือนกันว่าความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวเองนะคะ มันคืออะไรมันเป็นยังไงนะคะ ปกติเราก็เคยได้ยินแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์กับผู้อื่นนะคะ พี่อ๋อยค่ะ
ค่ะ
อยากให้พี่อ๋อยแบ่งปันตรงนี้นะคะ
ค่ะ ก็จริงๆอ่าความสัมพันธ์ที่ที่มีต่อตัวเองเป็นเรื่องที่สำหรับตัวอ่าตัวเองนะคะ รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญค่ะ
อืม
ก็อ่าถ้าจะให้ความหมายนะคะ ในมุมมองของตัวเองก็คือความสัมพันธ์ที่ดีที่มีต่อตัวเองก็คือความรู้สึกที่ดีๆที่เรามีต่อตัวเองนะคะ
อื ม
อาจจะเป็นเรื่องของความพอใจ
ค่ะ
พอใจในตัวเองนะคะ การยอมรับตัวเอง
อืม
การยอมรับในที่นี้ก็อาจจะยอมรับในแง่ที่เราเราทั้งสิ่งที่เราชอบและก็สิ่งที่เราไม่ชอบนะคะ
พอใจ
ในตัวเราเองนะคะ
ค่ะ ยอมรับ
รวมถึงการอนุญาตนะคะน้องกุ้งการอนุญาตให้ตัวเราเป็นตัวอ่าเป็นตัวเองนะคะ
อืม อืม
อ่าใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากเป็นอ่าเหมือนทำในสิ่งที่เราชอบประมาณนี้นะคะ
ทำในสิ่งที่เราอยากทำอื ม
ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็เป็นผู้เลือกตัดสินใจด้วยด้วยตัวเอง
อืม
อ่าคราวนี้การเลือกตัดสินใจด้วยด้วยตัวเองเนี่ยก็คือเราก็ต้องรับผิดชอบสิ่งที่เราเลือกได้เอ่อเลือกด้วยอะค่ะหมายถึงว่าเราเลือกสิ่งไหนเราก็รับผิดชอบด้วยตัวเองด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ประมาณนี้ก็คือพอใจในการใช้ชีวิตในแบบของตัวเองนะคะ
ค่ะ
ประมาณนี้นะคะค่ะ
โอเค ซึ่งการที่เราพอใจใน ในแบบที่เราเป็น ในแบบที่เราชอบ เราอนุญาตให้เราทำในสิ่งที่เราทำ มัน มันจะส่งผล อ่า ยังไงต่อตัวเองคะพี่อ๋อย
ค่ะ ในด้านของตัวเองนะคะ การที่เรา เราเป็นตัวของตัวเอง หมายถึงว่าข้างใน ในใจลึกๆเราอยากเป็นยังไง เราก็แสดงพฤติกรรมแบบนั้น แล้วก็เป็นอนุญาตให้ตัวเป็นตัวแบบนั้น
อืม
เราก็จะไม่มีความขัดแย้ง
ค่ะ
อ่า ระหว่างความต้องการตัวตนที่เราอยากเป็นกับความคาดหวังของตัวเองมันไปด้วยกันนะคะ หมายถึงว่าเราเองเราก็อนุ อ่า คาดหวังกับตัวเองแบบนี้แหละ เรายอมรับตัวเองที่ตัวเองเป็นแบบนี้ทั้งด้านดีด้านเสีย ในขณะที่เรา อ่า เหมือนเรามีจุดยืนว่าเราจะยืนประมาณนี้ อ่า เรามีจุดยืนให้สำหรับตัวเองนะคะ
ค่ะ
โดยทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เป็นคนที่จะเลือกนะคะ ว่าเราจะเอาประมาณไหนที่พอดีกับตัวเองนะคะ
ซึ่งก็
โดยโดยที่เราไม่ได้ละทิ้งความต้องการของคนอื่นหมายถึงว่า
อื ม
เราก็อนุญาตให้คนอื่น อันนี้มันข้อดีก็คือพอเรา พอเราเห็นความต้องการของตัวเอง พอเรายอมรับความต้องการของตัวเองเนี่ย แนวโน้มที่เราจะ อ่า ยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น ใส่ใจความต้องการของคนอื่นในระดับที่คนอื่นเขาเป็นนะคะ
อืม
ทั้งในด้านที่ อ่า ดีไม่ดี ทั้งด้านที่เราชอบไม่ชอบ แต่เราอนุญาตให้เขาเป็น เราอาจจะไม่ได้เห็นด้วยทุกอย่างที่เขาคิดนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราเข้าใจว่าโอเค เขามีมุมมองอย่างนั้น เขามีความคิดอย่างนั้น แล้วมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือการที่เรา เรายอมรับในความแตกต่างเนี่ยมันจะช่วยให้สัมพันธภาพดีขึ้น โดยที่
อืม
เราจะฟังเขามากขึ้นนะคะ
เหมือนเป็นการปรับสมดุลเนาะอืม
อา ใช่ เราก็จะฟังในเรื่องของมุมมองความคิดเขา
ค่ะ
เราก็จะไม่ โอกาสที่เราจะตัดสินเขาตามมุมมองของเรามันจะน้อย ค่ะ
เหมือนในทางพุทธที่มักจะได้ฟังเสมอว่าให้เราพอใจในสิ่งที่มี ยินดีในสิ่งที่ได้ไหมคะพี่อ๋อยเนาะก็จะประมาณนี้เนาะ
ก็ได้นะคะ ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ ก็จะทำอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราเป็นตัวของตัวเองแล้วก็พอใจมีความสุข รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่านะคะ
ใช
ก็จะทำให้เราดำเนินชีวิตอย่างอย่างมีความสุขมากขึ้นเนาะ
่ ใชๆ
อื่
เพราะว่าจริง
ม
ๆ แล้วเนี่ยเขาบอกว่าคนเราน่ะ จริง ๆ ลึก ๆ เนี่ยเราก็มีแนวโน้มที่จะทำความดีนะคะ มีเจตนาดี แต่ว่ามันอาจจะมีข้อจำกัด หรือว่ามันมีอุปสรรคที่เราให้ทำนั้นไม่ได้
อืม
เจตนาทุกคนน่ะ เขาบอกนะคะ ลึก ๆ เหมือนพ่อแม่เนี่ย เรา เราอยากให้ลูกเรียนเก่ง เจตนาลึก ๆ เราก็หวังดี แต่วิธีการ
อืม
มันอาจจะบางคนก็อาจจะไปคาดหวังลูกว่าลูกจะต้องเรียนเก่ง ลูกจะต้องได้เกรดสี่ อะไรเงี้ย ซึ่งวิธีการนี้มันอาจจะไม่เหมาะกับลูกเรา
ค่ะ อืม
แต่ก็เป็นความปรารถนาดี เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะหาจุดกึ่งกลางว่าเราจะเอาประมาณไหนมันที่จะพอดี พอดีในที่นี้ก็คือทั้งต่อตัวเรา ทั้งต่อตัวคนอื่นด้วย ค่ะ
ค่ะ ซึ่งซึ่งมันก็คือหมายถึงว่าตัวเราเอง หากว่าบางครั้งถ้าเราเราฝืนในสิ่งที่เราไม่พึงพอใจที่จะทำ มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกกดดันเนาะ
ใช่
หรือทำทำไปเราก็อาจจะไม่ได้มีความสุขใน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 สิ่งนั้น
ใช่ ค่ะ
อันนี้กุ้งเข้าใจถูกเนาะ
ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น พ่อแม่เราอยากให้เรียน อ่า สายวิทย์ แต่เราชอบสายศิลป์อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ
อื ม
คราวนี้ถ้าเราเอาตามความคาดหวังของพ่อแม่เนาะ ความเชื่อดั้งเดิมก็คือต้องเชื่อฟังพ่อแม่ อยากเห็นพ่อแม่มีความสุข
ค่ะ
อ่า อยากทำในสิ่งที่พ่อแม่ต้องการ ในขณะที่เรา ถ้าเราเพิกเฉยกับความต้องการของตัวเอง ก็อาจจะทำเกิดความขัดแย้งว่าเราจะเอายังไงดี
อื ม ค่ะ
อ่า ถึงแม้เราจะทำไป โอเค ได้รับการยอมรับจากพ่อแม่ แต่ใจเรามัน มันไม่เห็นด้วย มันก็อาจจะคับข้องใจ
อืม ค่ะ
เราก็อาจจะไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอนุญาตหมายถึงว่าเราลองสำรวจตัวเรา อ่าว่าเราจริงๆแล้วเราต้องการยังไง
ค่ะ
แล้วก็อาจจะหาจุดยืนให้กับเรา หรือว่ามีการแสดงบอกถึงความต้องการของเราให้พ่อแม่รับทราบ รับทราบ ตรงนี้มันก็จะมีพื้นที่สำหรับตัวเราด้วย
อืม
แล้วก็พ่อแม่เองเนี่ยเขาก็จะได้เรียนรู้ว่าโอเค
อืม
อ่า ตรงไหนที่เราต้องการ มันก็อาจจะมีจุดยืนร่วมกัน
อืม
อันนี้มันจะช่วยให้สัมพันธภาพมันดีขึ้น เพราะว่าเราเองก็ได้บอกความต้องการของเขา พ่อแม่เขาอาจจะบอกความต้องการของเขา
ค่ะ
แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้รับการตอบสนองทุกครั้งไป
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกัน อ่า ยืนการ การเป็นตัวของตัวเอง บอกความรู้สึก บอกความต้องการไป ว่าเราต้องการประมาณนี้ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งในในในความเป็นคนหนึ่งคนเนี่ย ถ้าหากว่าเราเราได้ได้ได้ทำในสิ่งที่ อ่า ได้มาปรับจูนเนาะในในในสิ่งที่เราเป็นความต้องการของเรา แล้วเมื่อเปรียบเทียบกับว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ปรับจูนแต่เราฝืน เราทำไปโดยที่ อืมเราไม่ชอบเลย แต่ต้องฝืนทำฝืนทำแต่สักพักหนึ่งในยุคปัจจุบันนี่ซึ่งเห็นเห็นมากเลยนะคะที่เด็กวัยรุ่นเนาะเอ่อมีปัญหาในเรื่องของสภาวะกดดันป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามากขึ้นเนาะพี่อ๋อยเนาะก็
ใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยเป็นเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นการที่เราให้ความรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีที่มีต่อตนเองให้กับเยาวชนเนี่ยกุ้งคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าอย่าง อย่างที่ อ่า นักศึกษาที่มาที่เรานี่ก็หลายครั้งนะคะที่เขาเองเขาต้องการอย่างหนึ่ง
อืม
แต่ว่าเขาไม่สามารถทำตามความต้องการของเขาได้ เนื่องจากว่า
อืม
มันมีความเชื่อบางอย่าง หรือว่ามีความคาดหวังจากคนอื่นบางอย่าง
อืม
เพราะฉะนั้นก็เขาเลือก เขาต้องเลือกแหละค่ะว่าเขาจะยอมทำตามความคาดหวังของคนอื่นโดยละทิ้ง อ่า ปล่อยวางความต้องการหรือความคาดหวังของตัวเองไป
อืม
หรือจะเอาประมาณไหน เขาถึงจะ เขาถึงจะอยู่ได้อย่างสบาย อันนี้ก็ต้องเวลาเข้ามาเราก็ให้เขาเห็นว่าโอเค ผลกระทบกับการที่เขาจะต้องตาม ตามความคาดหวังของคนอื่นนะ
ค่ะ
ที่มันเยอะนะคะ หมายถึงว่าถ้ามันความคาดหวังนั้นมันเยอะ อ่า มันก็อาจจะเหนื่อยสำหรับเขา
อืม
เออ แล้วเขาจะยังไง อ่า ถ้ามันไปด้วยกันได้มันจะโอเคไหม หรือว่าเขามีจุดยืนโอเคมานั่งใกล้เคียงกัน ตัวเขาก็จะไม่เล็กเกินไป
ค่ะ
อ่า ถ้าเขาให้ตัวเขาเล็กโดยที่ไม่ได้สนใจความคาดหวังของตัวเอง ให้คนอื่น อ่า ความคาดหวังของคนอื่นใหญ่ใช่ปะ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่มองเห็นความคาดหวังของตัวเอง
อื
มันก็จะมุ่งไปตอบสนองความคาดหวังของคนอื่นใช่เขาก็จะเหนื่อยแบบนั้น
ม ของคนอื่นค่ะอืม
เขาก็จะคับข้องใจว่าเอ๊ะ
อืม
แล้วเขาจะยังไง
ค่ะ
ใช่
ซึ่งซึ่ง การที่เขาจริงๆแล้วถ้าหากว่ามันมีทีมหรือว่ามีการดูแลที่เข้ามาที่เขาสามารถเข้าถึงได้ง่ายก็จะดีนะคะอย่างอย่างอย่างเรื่องของที่เด็กมีปัญหาในเรื่องของความคิด ป่วยซึมเศร้าอย่างนี้นะคะถ้าถ้าถ้าหากว่าในในในการ ในมหาลัยเราเนี่ยมีทีมงานที่ให้ดูแลเรื่องนี้ไหมคะพี่อ๋อย
มีค่ะ
อืม
โดยโดยทั่วไปเรามีทีมที่ดูแลนักศึกษานะคะ หลายจุดเหมือนกันนะคะ
อืม
เช่น พี ซี ยู ของมขนะคะ
ค่ะ
ใช่ พี ซี ยู อ่าด้านหลังแล้วก็มีฝ่ายพัฒนานักศึกษานะคะ ของส่วนกลางนะคะ ที่เขามีทีมนักจิตด้วย แล้วตามคณะนี้ก็ทราบว่าของคณะพยาบาลก็มีทีมให้คำปรึกษานะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งของห้องตรวจจิตเวชเรานะคะ เราก็มีการให้บริการเหมือนกัน โดยการพบจิตแพทย์ หรือว่าถ้ายังไม่พร้อมจะพบเจ้าหน้าที่จะยังไม่ต้องการพบจิตแพทย์ บางครั้งก็พบพี่พยาบาล ก็มีการส่งต่อมาเพื่อขอคำปรึกษา ก็มีค่ะค่ะ
ค่ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ได้มา ได้ฟังนะคะพี่อ๋อยพูดถึงเรื่องของ คือเรียกว่าความสำคัญเนาะของของของการที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อตัวเองเนี่ยคิดว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเรามองตัวเอง ไม่เห็นค่าตัวเองนะคะ มันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาตามตามมาได้นะคะก็วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่อ๋อยมากๆนะคะที่ได้มาเล่าเรื่องนะคะแล้วก็แบ่งปันในวันนี้นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกท่านสามารถติดตามได้นะคะทางช่องทาง KM MD KKU YouTube Channel นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ สวัสดี